สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับแมงกาบี้อยู่ที่ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่ง แมงกาบี้กับพี่ชัยเดินทางมาก่อนล่วงหน้าเมื่อคืนนะครับ ก็นะครับวันนี้น้องต้นข้าวนะครับมีงานร้องเพลงนะครับช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลหนองแคนะครับ ก็คืนนี้นะครับเราก็จะมา ไลฟ์สดนะครับให้ FC ได้รับชมกันนะครับผม ก็นะครับต้องบอกเลยว่า ต้องเช็คสัญญาณก่อนนะครับ ซึ่งผมอยู่ทางโรงแรมที่อยู่ห่างจาก สนามกีฬาเนี่ยนะครับประมาณ3กิโลกว่าเนี่ย ของวันทูคอไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยมีคลื่นแต่ถ้าของทูมูฟโอเคคลื่นดีอยู่ นะครับ แต่คราวนี้ผมต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าถ้าเราไปตรงหน้างานแล้วเนี่ย เราต้องเช็คสัญญาณกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับก็เที่ยงครึ่งแล้วนะครับผมก็ยังไม่ได้กินข้าวนะผมก็ทำคลิปนี้ก่อนแล้วก็จะ ออกไป ที่หน้างานไปหาซื้อข้าวกินนะครับทุกท่าน ก็ไปทำคลิปไปไลฟ์สดที่หน้างานให้ FC ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เพจน้องต้นข้าวนะทุกคนนะครับ รู้สึกว่าน้องต้นข้าวก็จะได้โพสต์งานเอาไว้นะครับ ก็น้องต้นข้าวนะครับก็ได้อัปเดตนะครับ จริงๆงานนี้มันชื่อว่างานโอท็อปของดีหนองแคนะครับFC นะครับก็มาให้กำลังใจนะครับน้องต้นข้าวกันเยอะเลยนะครับผมFC รอชมไลฟ์สดนะจ๊ะคนเก่งจากคนพนมทวนนะครับ FC จากทางใต้รอชมจ้า สระบุรีวิกแตกแน่ๆเก่งจริงๆรับผิดชอบทั้งเรียนและงานร้องเพลง รอชมไลฟ์สดค่ะลูกสาวจาก FC ชลบุรี ผมเป็น FC คนหนึ่งของต้นข้าว โอเค อันนี้ผมไม่อยากอ่านนะครับ อะไรที่มันไม่ค่อยดีจะไม่อ่าน จ้ารอชมไลฟ์สดนะคะคนเก่ง FC จากใต้ จังหวัดตรัง9 โมงเช้ารับชมคอนเสิร์ตโอเคพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่า วันนี้เป็นวันที่5กันยายนนะครับซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยมาให้ FC ได้รับชมกันในกลุ่มปิดนะครับตั้งแต่เวลา9 โมงเนาะนะครับ อันนี้ FC รอชมไลฟ์สด จาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นะฮะFC คอมเมนต์มาว่าเป็นช่วงมรสุมห่วงเรื่องฝนเตรียมร่มไปด้วยนะครับ FC ทุกท่านFC กรุงเทพรอชมจ้าลูกโอ้โห พรุ่งนี้เลยทุกคน นะ FC กรุงเทพรอเลยครับที่เขตบางเขนนะ มหาวิทยาลัยพระนครนะครับ จัดงานพระนครแฟร์นะครับแต่ว่า ช่วงนี้ฝนตกเยอะเหลือเกินนะครับทุกคนเป็นห่วงเรื่องฝนนี่แหละนะครับ โอเคนะครับอยู่สุรินทร์รอชมครับ รักและให้กำลังใจเสมอร้องเพลงหวานๆของแม่ผึ้งมากๆหน่อยนะ รัก น้องต้นข้าวนะครับ ฟุตบอลคิงครับหนูร้องสาวเมืองกาญเพราะมากคืนนี้ รอดูผ่านไลฟ์สดค่ะอยากฟังเพลงนี้รักแท้แพ้รักเทียม ของแม่ผึ้งรับรองได้ลูกสาวร้องเพราะแน่นอนรอฟังนะคะสุปิยาลุคนี้หล่อมาก ขอให้น้องได้ขึ้นแสดงนะลูกวันนี้สระบุรีฝนตกฉ่ำเลยโอ้โหเมื่อคืนต้องบอกเลยว่า ผมกับวิชัยเดินทางมาฝนก็ตก เป็นช่วงๆไปแต่ ก่อนหน้านี้ฝนมันตกเยอะ เราเห็นเลยว่าน้ำมันท่วมตรงข้างทางอ่ะ ฝั่งไหนที่มันเป็นพื้นที่ต่ำอ่ะ นะครับน้ำก็จะไปอยู่ตรงนั้นเยอะเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมออกไปต่อห้องนะครับ โรงแรมที่ผมอยู่เนี่ย480 บาทนะครับผมออกไปต่อห้องเนี่ยมัน ครึ้มๆนะครับ ก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าจะเป็นยังไงนะครับ หน้างานผมก็ไม่รู้ว่าจัดได้โดมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องไปดูหน้างานนะทุกคนนะ เดี๋ยวไปกินข้าวไปกินอะไรที่หน้างานนะครับผมขอทำคลิปนี้ก่อนแล้วก็ไปที่หน้างานเลยนะครับ ปู่อยู่ระยองนะครับ <coughs> รอชมติดตาม ผ่านทางช่องทางออนไลน์เกษียณมา6 ปี แล้วอยู่บ้านเช่า ลงสวนกลางวันพักผ่อนเย็นลงสวนค่ำๆ ติดตามชมไลฟ์สดกิจกรรมของหลาน โอเค แล้วก็รอชมไลฟ์สดจากจังหวัดพังงา โอ้ภาคใต้เยอะเลยนะครับ พังงาภูเก็ตรอชมค่ะมาเมื่อไหร่เนาะลูกสาวแห่งชาติ <coughs> โอ้โหจะให้ไป ภูเก็ตเลยเหรอครับใช่ไหม แต่น้องต้นข้าวก็บอกนะครับว่า เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าน่ะได้ไปที่ภาคใต้แต่ จังหวัดไหน นะครับจังหวัดไหนนะครับ บอกแต่ว่าได้ไปภาคใต้เดือนกุมภาพันธ์แต่ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนภูเก็ตหรือพังงาหรือที่ไหนไม่รู้นะครับ อ๋อโอเคมาอ่านอันนี้หน่อย หนูต้นข้าวน่าจะเป็นคนแรกๆที่มีโอกาสได้ร้องเพลงลูกทุ่ง ในวันเปิดสนามการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพที่เก่าแก่ที่สุด ของประเทศไทยจงจดจำสิ่งดีๆเหล่านี้เอาไว้ให้นานที่สุดหนูต้นข้าวเก่งมากครับ รักหนูต้นข้าวมากมายนะครับจงจำเอาไว้อีกอย่างหนึ่งคือความดังนั้นไม่คงที่แต่ความดีนั้นคงทน จงเชื่อฟังคำสั่งสอนของย่า ของพ่อแม่ให้มากที่สุดนะครับรักหนูต้นข้าวนะครับผม โอเค อ๋อ FC บอกว่า วันนี้สนุกอีกแล้วร่วมกับ วง สอนสุพรรณโชว์ นะครับ วันนี้น้องร้องกับสอนสุพรรณโชว์ใช่ไหมนะครับ แล้วก็น้องได้โพสต์ล่าสุดนะทุกคนนะครับล่าสุดเลยนะครับเมื่อ38นาทีที่ผ่านมานะครับ น้องบอกว่าจากนักร้องเปิดหมวกในวันนั้น สู่นักร้องรับเชิญเปิดการแข่งขันฟุตบอลระดับนานาชาติในวันนี้คิงคัพครั้งที่51หนูขอขอบพระคุณโอกาสขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีส่วนสนับสนุน ส่งเสริมให้หนูได้เป็นตัวแทนชาวจังหวัดกาญจนบุรี เป็นสาวเมืองกาญที่ได้มายืน อยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ และมอบเสียงเพลงเผยแผ่ออกไปสู่สายตาผู้ชมทั่วโลก เวทีแห่งเกียรติประวัติเวทีแห่งความทรงจำต้นข้าวสุปรียาขอขอบคุณค่ะ โอ้ต้องบอกเลยว่า แมงกะบี้ได้มีโอกาสเข้าไปที่สนามกีฬากีบบัวนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าโห ผม นะครับไม่เคยนะครับไม่เคยเข้าไปสนามกีฬาแห่งนี้มาก่อนซึ่ง เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับทุกท่าน เมื่อวานนะครับคนเยอะมากเลยนะครับทุกท่านแล้วก็ดีตรงที่ว่าฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกนะครับทุกคนนะครับแล้วก็โอ้โหบรรยากาศเต็มด้วยความสนุกสนานนะครับ ถึงแม้ว่าน้องต้นข้าวจะได้ร้องแค่เพลงเดียวนะครับแต่มันเป็น ความภาคภูมิใจที่เป็นนักร้อง คนแรกที่ร้องเปิด นะครับน้องต้นข้าวร้องเพลงเปิดนะครับสาวเมืองกาญนะครับแล้วต่อด้วยก้องห้วยไร่นะครับ ก้องห้วยไร่อาจจะร้องหลายเพลงนะครับแต่น้องต้นข้าวได้ร้องแค่เพลงเดียวก็จริงแต่มันถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักร้องคนแรกที่ได้ร้องเปิดนะครับก็ถือว่ามันก็สุดยอดนะเนาะ นะครับ ก็วันนี้กังวลเรื่องฝนนะครับทุกคนนะ นะครับระหว่างทางที่ขี่มาโอ้โหถนนเปียกแฉะไปหมดเลยนะครับ ที่ผมพักอยู่เนี่ยมันเป็น โรงแรมม่านรูดนะครับมันเป็นโรงแรมม่านรูดนะครับ ก็ เมื่อคืนผมมาเนี่ยผมก็จ่ายไป480พอนอนตื่นมาใช่ไหมแล้วก็หลังเที่ยงก็คือต้อง เช็คอินใหม่นะครับก็คือจ่ายไปอีก480นะครับ แต่ว่าคืนนี้นะครับแมงกะบี้ไม่ได้นอนที่สระบุรีนะครับจะต้องไปที่นู่น นะครับ กรุงเทพนะครับเพราะว่าพี่ชัยไม่ได้ว่างช่วงกลางวัน นะครับพี่ชัยไม่ได้ว่างช่วงกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นแมงกะบี้คือ อาจจะต่อห้อง2คืนแต่คืนนี้ไม่ได้นอนที่นี่แต่ต้องไปจ่ายที่กรุงเทพนะครับเพราะว่าพี่ชัยไม่ได้ว่างจริงๆนะครับ ซึ่งการขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกรุงเทพนั้นก็ค่อนข้างลำบากอยู่นะครับ ผมเองถ้าไม่ได้พี่ชัยก็แย่เหมือนกันนะครับก็โอเคช่วงนี้ฝนด้วยทุกคนฝนตกด้วยนะครับ ก็ยาวนะทุกคนนะช่วงนี้นะครับยาวนะครับ วันนี้วันที่5 สระบุรี6บางเขนกรุงเทพ7สุพรรณนะครับวัดป่าเลไลวันที่8วัดไผ่เหลืองนนทบุรี4วันนี้ยาวเลยนะครับแล้วก็วันที่9แมงกะบี้เดินทางกลับบ้านกำแพงเพชรนะครับ ก็ จะ มาถ่ายไลฟ์สดน้องต้นข้าวอีกทีก็น่าจะเป็นที่จังหวัดราชบุรีในวันที่12นะครับ ก็ระหว่างวันที่9 10 11แมงกะบี้ก็ อยู่บ้าน3วัน นะครับทุกท่านประมาณนี้เนาะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจังหวะที่ผมกลับบ้านน้องต้นข้าวจะมีงานหรือเปล่าแต่ในตารางที่ FC ส่งมามันว่างนะ อาจจะมีงานมาเสริมก็ได้นะครับก็ไม่รู้แต่ถ้าผมกลับ ก็ FC ก็ยังสามารถรับชมช่องทางอื่นๆได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมกลับบ้านผมก็มีคลิปเล่าข่าวแบบนี้ให้ FC ได้รับชมรับฟังกันนะครับก็ไม่ได้หายไปไหน นะครับก็ยังอยู่กับ FC ตลอดนะครับทุกท่าน ก็จะมีทั้งคลิปเล่าข่าวคลิปสัมภาษณ์ดีๆนะครับให้ FC ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวแมงกะบี้ก็โหลดคลิปนี้ก็จะไปหาข้าวกินแล้วจากนั้นก็ไปถ่ายหน้างานไลฟ์สด ให้ FC ได้รับชมกันเลยนะครับทุกท่าน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม